สวัสดีครับ ผมไม้ไอศูนย์นะครับ ยินดีและขอต้อนรับผู้ประกอบการทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเป็น partner กับ Giving Forward นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จัก Giving Forward นะครับ ท่านสามารถที่จะทำความรู้จักได้แบบง่ายๆ โดยที่ด้านล่างนะครับ top comment เนี่ยผมก็แปะลิงก์เอาไว้เบื้องต้นนะครับ ให้ได้เข้าไปศึกษาทำความรู้จักกับ Giving Forward นะครับ และถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับท่านมีสินค้าหรือว่า product หรือบริการนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าร่วมเป็น partner นะครับกับเพื่อนๆของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำการตลาดหรือว่าการขยายธุรกิจหรือกิจการการค้าการขายของเราในทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับเนาะว่าวันนี้หลังจากโควิดไปแล้วนะครับ การทำธุรกิจในรูปแบบสมัยใหม่เนี่ยมันก็ต้องอาศัยโอกาสอาศัยช่องว่าง แล้วก็อาศัยเครื่องมือต่างๆนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ธุรกิจของคนไทยนะครับเป็นสตาร์ทอัพนะครับชื่อ Giving Forward ครับที่ได้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เข้าร่วมกับแพลตฟอร์มได้ฟรีนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย Giving Forward เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ รวมไปถึง partner ด้วยที่เข้ามาอย่างล้นหลามจนวันนี้ผมต้องทำเป็นระบบเอาไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ ก็เลยทำเป็นระบบวิธีการสมัครข้อดีได้ผลประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงคำถาม ยอดฮิตนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าไปดูในห้องในกลุ่มนะครับ ที่ผมทำเป็นระบบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญครับ รวมไปถึงวิธีการสมัครต่างๆนะครับ เอาละนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะทราบข้อมูลข้อดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะวิธีการสมัครนะครับที่ง่ายมากนะครับ ก็ไปดูได้ในการสมัครที่เป็นคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จยอดขายเติบโตนะครับและถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับ Giving Forward ก็สามารถติดต่อหรือสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ และขณะเดียวกัน ขณะที่เราสมัครเป็น partner กับ Giving นะครับ ติดตรงไหนก็สามารถที่จะโทรหรือ ไลน์ นะครับ สอบถามได้ทันทีเลยนะครับ เอาเป็นว่าให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาในในกลุ่มที่ผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ใน top comment เนี่ยด้านล่างนี้นะครับได้เลย แล้วก็เข้าไปดูศึกษาวิธีการเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมีกลุ่ม ไลน์ ที่เอาไว้ต้อนรับสมาชิกผู้ประกอบการที่มีหัวใจอันประเสริฐล้วนๆเลยนะครับ เพื่อนๆเรารออยู่จำนวนมากเลยนะครับ ก็ขอให้ เพื่อนๆนะครับ หลังจากที่สมัครโหลดอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เรียนเชิญเข้ากลุ่มมาด้วยนะครับ เพราะตรงนั้นจะสามารถติดต่อสื่อสารหรือสอบถามผมอะไรได้หมดนะครับในกลุ่มโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาทักทายกันสั้นๆ ง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ